สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผม สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนาะครับ สวัสดีวันที่ 29 ตุลา 2565 ยามมื้อแลงคือเก่าเนาะครับเนาะ ยากภารกิจพี่น้องจังได้มาแลงๆอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้มาผู้เดียวครับแม่น้ำมนต์บ่ได้มานำครับ ไปพี่น้องผมสิพาไปจอบเบิ่งเห็ด ไปรอเบิ่งเห็ดครับว่าสิได้บ่สิหมานบ่ไปลุ้นนำกันครับ ไปครับพี่น้องมันสิค่ำก่อนไปครับผมพอแล้วครับพี่น้อง เห็ดเผิงขาลายครับผม พอได้อยู่ครับ ยังงามอยู่ครับผม เห็ดเผิงหลวงพี่ครับพี่น้อง หรือว่าเห็ดเผิงนิดหน่อยนะครับ ดอกงามอยู่ครับผม ไปครับพอแล้วครับพี่น้อง เห็ดกอครับผม ปาดเบิ่งขาเพิ่นครับพี่น้อง บักใหญ่เลย สงสัยเหลือตาเขาครับพี่น้อง ดอกงามอยู่ครับผม ไปครับ เอาครับพี่น้อง เห็ดเพิงขาลายหรือว่าเห็ดเพิงเลือดนะครับ ไปตัวนี้ดอกงามๆพี่น้อง นี่พี่น้อง งามนะครับ ไปครับพออีกแล้วครับผม เพิงขาลายครับ ดอกงามอยู่ครับผม เพิงขาลายครับ ดอกยังงามอยู่ครับพี่น้อง ยังแข็งดีอยู่ครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกน้อยครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ ดอกจูมครับผม ไปครับ พออีกแล้วครับผม ยังแข็งอยู่ครับ ยังเอาได้อยู่ครับผม เพิงขาลายครับ ไปต่อครับ พออีกแล้วครับผม แต่ว่าขาเพิ่นบ่ค่อยงามครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาแต่ดอกมันครับ ยอดเลยครับพี่น้องบัด พ้อเห็ดอ้ายน้องครับผม งามๆเลยครับพี่น้อง ดอกตูมทั้งสองเลยครับ ดอกจูม ไปลุ้นกันต่อครับ นี่ครับพี่น้องสาเหตุที่ผมเอิ้นเห็ดผึ้งเลือด เวลาเราปาดตีนเพิ่นแล้ว เพิ่นสิแดงๆสิล่ะครับ สีแดงคือเลือด ผมเลยเอิ้นเห็ดผึ้งเลือด บางคนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดผึ้งขาลายครับ ไปลุ้นกันครับผม พ้ออีกแล้วครับผม ดอกงามอยู่ครับ แต่ว่า ก็ ถูกหนอนกินไปแน่แล้วเนาะครับเนาะ แต่ดอกยังงามอยู่ครับ พ้ออีกแล้วครับผม แต่ว่าเบิ่งสีแล้วเป็นตาเอาได้บ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ดอกนี้เอาบ่ได้เด้อครับพี่น้อง เริ่มเปื่อยแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งดอกที่สองครับ เอาบ่ได้คือกันครับพี่น้อง ไปแบบนี้แหล้วเนาะครับเนาะ ไปครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ตะเว็นค่ำคล้อยแฮงแล้วครับผม เดี๋ยว หาโง่โค้งออกไปหารถดีกว่าครับ ไปครับพี่น้อง เห็ดอีหยังเนาะนี่พี่น้อง คืองามดีแท้ เบิ่ง เป็นตาเอาไปห้อยไว้ประดับเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ ออกไปหารถดีกว่าครับ มืดแฮงแล้วครับผม ไปครับพี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องผม บัดนี้ก็ค่ำแล้วครับ เดี๋ยวมาสรุปเห็ดให้เบิ่งว่าผมได้หลายบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม นี่ครับผมพ่อแม่พี่น้อง หาเห็ดชั่วโมงหนึ่งอีหลีครับมื้อนี้ ก็ได้แกงหนึ่งถ้วยใหญ่อยู่ครับ ได้ถ้วยใหญ่ๆพุ้นละ ก็มีสองชนิดครับ เห็ดก่อกับเห็ดผึ้งขาลาย หรือว่าเห็ดผึ้งเลือดเนาะครับเนาะ เวลาจำกัดครับมื้อนี้ ครับพ่อแม่พี่น้องผม บัดนี้ก็ค่ำแล้วเนาะครับ สิได้กลับโค้งเข้าบ้านพุ้นละครับบัด ค่ำแฮงแล้ว เวลามีจำกัดแฮงครับ จั่งใดถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อท่านสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กัน จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ